ทุกคนคืออะไรอ่ะ ดูดิเหมือนหม้ออะไรวะนั่นอ่ะหม้อเบ้อเร่อเลย อ๋อแล้วมีสายสิญจน์รอบๆด้วยนะเนี่ย มีสายสิญจน์รอบๆด้วย แป๊บนึง หม้ออะไรวะเนี่ย หม้อมันอะไรวะเนี่ย มันทำอะไรวะ มันเป็นเจ้าของพิธีกรรมนี่หรอ ผมว่าใช่แน่เลยทุกคน
โทนออกมา ถ้ามึงเจอชาวบ้านแถวนี้มึงจับตัวมาให้กูเดี๋ยวนี้
ได้เลยกัปตัน
เฮ้ย
เดี๋ยวข้าจะไปหาชาวบ้านมาให้
ฮะ ใครวะเนี่ย สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคน ผมก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วก็คือ ช่วงนี้คืออากาศแบบหนาวมากๆเลยนะทุกคนตอนนี้คือผมรู้สึกว่าผมเป็นหวัดนะ หายใจแบบไม่สะดวกเลยนะหายใจอะแล้วก็ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในป่าทุกคนที่ผมเข้ามาวันนี้ก็คือ ผมจะมาตามหาพระที่ผมเจอวันนั้นนะ ก็น่าจะเป็นปอบที่มันจะหากินเนื้ออะไรนั่นแหละที่มันบอกผมนะ แล้วก็วันนี้ผมก็มายังตรงนี้เลยนะทุกคนตรงที่ผมเจอมันเลยแหละเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปสำรวจดูว่ามันยังอยู่หรือเปล่าทุกคนแล้วก็ตอนนี้ผมมาคนเดียวเช่นเคยนะทุกคนแต่ ในกระเป๋าผมก็มีทั้งหนังสติ๊กแล้วก็หลายๆอย่างนะ โอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่นะทุกคน นี่ เดี๋ยวผมจะบอกนะ ที่ผมจะพาไปดูตรงที่ผมเจอมันวันนั้นเลย เพราะว่ามันน่าจะสัญจรเส้นนี้แหละก็คือเดินเส้นนี้เลยแหละ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวแม่งซุ่มอีก มันแบบมันเดินไปมาตรงเนี้ยแถวเนี้ยผมเห็นประจำเลย วันที่ผมก่อนจะเจอมันแล้วผมเห็นมันเดินไปมาตรงนี้แหละแล้วก็มันไปเจอผมด้านล่างนู้นเดี๋ยวผมจะชี้ทุกคนดูนะ หาดูมันไปด้วยแล้วก็พาทุกคนดูด้วยว่าผมเจอมันตรงไหน ไกลๆนี่เลยเนี่ยผมเห็นอยู่บนนี้เลยเนี่ยเดินไปมาบนเนี่ยแล้วก็ผมอยู่ฝั่งนู้นใช่ป่ะเป็นภูเขาขึ้นเนินไปฝั่งนู้นผมก็ได้ยินเสียงมัน พูดอะไรของมันไม่รู้แถวนี้แหละ นี่ทุกคนผมชี้ให้ นี่เลย คือเนี่ยมันลงมาใช่ไหมมันลงมาจากเขาตรงนั้นมันลงมาทางนี้ ลงมาปุ๊บ ตรงนี้ก็มีรอยนี่หว่ารอยมันแน่ๆนี่มันลงมาทางนี้ใช่ไหม แล้วก็ผมอยู่ในป่ารกๆตรงนี้เลย พออยู่บริเวณตรงนั้นนะ มันเจอผมอ้าวไอ้นุ่มอะไรประมาณนั้นนะที่ผมคุยกับมันนะแล้วก็มันก็เดินพยายามเดินเข้ามานะ พยายามเดินเข้ามาอยู่ตลอด ผมก็เดินออกห่างออกห่างเนี่ยมันเดินไปช่องเนี่ยมันก็สักพักมันไล่ผมเลย คือมันไล่ผมอ่ะเดี๋ยวผมจะไปดูไปเรื่อยๆนะ นี่ก็เป็นน่าจะทางมันแหละ นี่ตรงที่ผม ออกห่างจากมันนะ ตรงนี้เลย นี่ผมอยู่ประมาณตรงนี้ มันก็อยู่บริเวณนั้นเลย นะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ผมก็เดินขึ้นไปช่องนี้ของผมเลย นี่ดูดิมันยังมีรอยมันมาอยู่แล้วเนี่ย ต้องระวัง ขึ้นไปข้ามไปฝั่งนี้ไป ประมาณตรงนี้เนี่ยมันเริ่มไล่ผมจะมันขึ้นมาทางนี้มั้ง เนี่ยผมก็วิ่งปูดไปนู่นเลย วิ่งไปด้านหน้านู่นนะ รู้สึกแปลกๆว่ะ ลมมันแรงด้วยนะเมื่อกี้ผมเข้ามานี่คือแบบ แทบจะไม่มีลมเลยอะ นี่คือลมแบบ โคตรแรงเลย ตรงนั้นนะผมวิ่งช่องนี้แหละ วิ่งช่องนี้เลยแหละวันนั้นนะ ลมแรงจัดเลยอะ มันไม่น่าจะอยู่แล้วมั้ง เงียบไปเลยอะ เดี๋ยวนะคือผมไปช่องนี้ แล้วก็เจอมันอีกทีหนึ่งก็มันอยู่บริเวณนี้เลย ใกล้ๆนี่แหละ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ทุกคนคืออะไรอ่ะ ดูดิเหมือนหม้ออะไรวะนั่นอ่ะหม้อเบ้อเร่อเลย อ๋อแล้วมีสายสิญจน์รอบๆด้วยนะเนี่ย มีสายสิญจน์รอบๆด้วย แป๊บนึงแป๊บนึง หม้ออะไรวะเนี่ย หม้อเบ้อเร่อเลย ของใครวะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยว มีเจ้าของหรือเปล่าวะเนี่ย ผมว่าน่าจะมีเจ้าของ แป๊บนึงนะ ผมว่าจะหาที่แอบแล้วก็ดูป่ะ ดูก่อนว่าเจ้าของคือใคร ตรงนั้นแหละตรงนั้นแอบตรงนั้น ผมว่าเราได้เจอเจ้าของแน่ๆเลยเพราะว่าดูจากร่องรอยแล้วนะ ผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะแอบนะแอบซุ่มดูนะ มันคล้ายๆหม้ออะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนหม้อเป็นดวงวิญญาณเลยนะ เดี๋ยวเรามารอดู เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า เจ้าของมันเป็นใครแต่ผมว่า ไม่นานนี้หรอกเดี๋ยวก็น่าจะมานะ นี่นะทุกคนผมก็ ขอแอบดูอยู่ตรงนี้แหละ รอดูเลย ผมว่าอีกไม่นานเจ้าของหม้อใบนี้หรือว่าเจ้าของพิธีกรรมนี้ก็น่าจะมาแน่นอน คือมันมีสายสิญจน์นะทุกคน ผมว่าถ้าเป็นไอ้พวกหมอผีอะไรนี่มันเข้าไปหยิบหม้อแบบไม่ได้หรอก มันทำสายสิญจน์ล้อมรอบไว้เลยนะ เสียงคนมาทุกคน คนเดินมาคนเดินมา ผมขอแอบก่อน แอบก่อนนะแอบก่อน มาแล้วมาแล้วทุกคนทำไมคุ้นจังวะ อ๋อไอ้นี่นี่เอง ผมจำมันได้ผมจำมันได้ ไอ้หมอเนี่ย มันทำอะไรวะ มันเป็นเจ้าของพิธีกรรมนี่เหรอ ผมว่าใช่แน่เลยทุกคน มันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้ว ไอ้หมอนี่มันทำอะไรวะ ขอดูก่อนนะทุกคนขอดูมันไปก่อน
โทนออกมา ถ้ามึงเจอชาวบ้านแถวนี้มึงจับตัวมาให้กูเดี๋ยวนี้
ได้เลยกัปตัน
เฮ้ย
เดี๋ยวข้าจะไปหาชาวบ้านมาให้
ฮะ ใครวะเนี่ย
ไป
เออนี่คือคนในหม้อเหรอ
กูจะรออยู่ตรงนี้แหละ
อะไรวะเนี่ย ตัวเบลอเลย ถึงว่าที่แม่งหม้อไปเลยใบแบบใบโคตรใหญ่เลยนะ ตัวใหญ่จริงๆทุกคน มันบอกว่าให้ตามหาชาวบ้านเหรอ โอ้ยตัวใหญ่จัดเลยนะทุกคน คือแบบตอนแรกผมมองมันใช่ไหม มันว้ามาที่ผมยังไม่สังเกตนะผมมองไปที่กล้องผม ตกใจเลยอะ คือตอนแรกผมยังมองแบบว่ามันยืนอยู่แต่ว่ามันมาตอนไหนไม่รู้ผมมองไปที่กล้องผมค่อยเห็นมันนะ มันจะเดินมาเจอผมบอกว่า ไอ้เนี่ยมันสั่งหาชาวบ้านนะ ดูมันก่อนดูมัน ดูมันดูมันดูมัน ดูดิตัวโคตรใหญ่อะ เดี๋ยวเจอนะเว้ย ผมต้องออกจากที่นี่ก่อนแล้วมั้ง ไอ้นี่มันเดินอ้อมมา เดินไปเมื่อกี้ถ้าผมอยู่นี่ผมโดนมันแน่ๆนู่นลูกพี่มันอยู่นู่นนะ เห็นหูไหม นั่นแหละ แล้วมันก็อยู่ตรงนี้เลย ไอ้โทนนะมันชื่อว่าไอ้โทนไอ้โทนไอ้โทน
เหมือนได้กลิ่นคนเลยนี่หว่า
ฮะ
กลิ่นมันมาทางไหนวะ
เฮียมันเจอเราเปล่าวะเนี่ย มันได้กลิ่นผมนะ
กูว่า คนมันน่าจะอยู่แถวนี้นะ
มึงจะเจอกูนะเว้ย เว้ยเลย
มึงอยู่ไหน กูรู้ ว่ามึงแอบอยู่แถวนี้
ไอตัวนี้ไม่ธรรมดา ไอตัวนี้มันไม่ธรรมดามันได้กลิ่นผมด้วย เหี้ยไปนู่นแล้วเว้ย ผมต้องอ้อมไปทางไหนเนี่ย เชี่ยตัวนี้ไม่ธรรมดาจริง มันได้กลิ่นว่ะ โอ้สุดยอดจัดเลยนะ คือได้กลิ่นด้วยอ่ะ เหี้ย ตัวโคตรใหญ่ทุกคนตัวใหญ่กว่าผมแบบ หลายเท่าเลยนะ2 เท่าได้ คือผมมองทีตัวใหญ่กว่าลูกพี่มันอีกอะ ถึงว่าที่แบบหม้อที่มันขังไว้นะใบเบลเลอร์เลย โอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้ แล้วคือไม่ธรรมดาด้วยมันได้กลิ่นผมมันบอกว่า กูได้กลิ่นคนแถวๆนี้ปุ๊บตอนแรกผมคิดว่า มันแบบว่าไม่ได้กลิ่นหรือว่าธรรมดาแค่ตามหาเฉยๆแต่นี่คือมันตามกลิ่นทุกคนไอ้ทางที่มันอ้อมใช่ไหมล่ะ คือทางที่ผมเดินมาเจอพิธีกรรม มันเดินวนๆมันตามกลิ่นผมปุ๊บ แล้วคือ เฮีย อยากเดินด้วย นู่นนะผมเห็นแต่ไกลเลย มันเดินโคตรช้าดูดิ เดินค่อยๆนะ แต่ตัวโคตรใหญ่อะ เบลอเลย มันยังเดินอยู่มันยังเดินอยู่ มันจะได้กินเราเนี่ยครับ ตอนนี้คือผม ย่องออกห่างมา จากพิธีกรรมมันอะ ห่างมากๆเลยนะ เฮ้ย ผมจะเจอกับตัวผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะ ที่แบบว่า พวกคนเลี้ยงผีมันปลุกผีมาแบบเนี้ย ผีบ้าเนี่ยอยากเจอผมเลยผมขอละ ถ้าเจอนี่ผมไม่รอดแน่ๆเลย แต่ผมจะพูดนะทุกคนผมจะบอกเลยนะ เหล็กไหลที่ผมยิงไปเมื่อวานอะ กลับมาหาผมละ คือผมนอนตอนแรกผมก็หาแบบว่าพยายามดูอยู่ตลอดเลยนะพยายามแบบตอนผมกลับมาบ้านผมดูในกระเป๋าแล้วยังไม่มานี่ว่ะคือแบบก่อนจะนอนก็ดูแต่ตื่นเช้ามาทีผมเจอเลย ก็เลยอยู่ในกระเป๋าผมตอนเนี้ย ไปแล้ว คือแบบ น่ากลัวอยู่นะเนี่ยแต่ไม่ธรรมดา ลูกพี่มันยังนั่งอยู่ตรงนู้นนะเห็นปะ เห็นไหมตรงนั้นน่ะ คือมันน่าจะสั่ง ให้ตามตัวผมแน่ๆ ใจคอไม่ดีเท่าไหร่วะ คือผมตกใจก็ตัวมันใหญ่นี่แหละ เอามันไม่ลงยังไงผมกล้าพูดเลยผมเอามันไม่ลง ตัวบ้าอย่างกับยักษ์เลยอะ ยักษ์หรือเปล่าวะ มันเลี้ยงผีหรือเลี้ยงยักษ์วะเนี่ย ขอให้มันไม่เจอผมนะ จะเอกวันนี้ผมร้องไห้เลยนะเนี่ย สมมติมุดออกไปทางนี้เจอวันนี้ผมร้องเลยแหละ ร้องไห้แน่ๆเลยแหละ ขออย่าให้เจอขออย่าให้เจอ ต้องอ้อมจริงวะ ต้องอ้อมออกจากที่นี่นะ ไปจากเลย เพราะว่ามันตาม หัวใจผมเต้นแบบ รัวจัดเลยมาแล้วมาแล้ว เอาไงดีเนี่ย
กูรู้ ว่ามึงอยู่แถวนี้
โอ้โหเก่ง
มึงไม่รอดหรอก
เชี่ยว่ะ ชิบหายแล้วมันได้กลิ่นว่ะ ชิบหายชอช้างตัวเบ้อเร่อ ต้องออก ฟังเสียงมันไปนะ โอเคทุกคน งั้นเดี๋ยว เจอกันด้านนอก ผมขออ้อมเอาก่อน จะได้คล่องตัวนะ เพราะตอนนี้คือผมพยายามหนี จากที่มันดมกลิ่นตามผม ตอนนี้คือมันตามผมอยู่ตลอดเลยนะ งั้นก็ออกไปเจอกันด้านนอกครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ น่าจะพ้นมาละ เดินออกมาห่างห่างแต่มันก็ตอนแรกคือมันตามแบบโอ้โหมันตามกลิ่นได้ดีจมูกมันดีนะไอ้หมอเนี่ย คือมันตามคือออกจากพิธีกรรมนั้นก็คือไกลอ่ะผมพยายามแบบย่องไปช้าๆถ้าวิ่งดังๆนี่คือมันได้ยินแน่นอนผมพยายามย่องมันก็ตามมาเรื่อยๆแล้วก็ผมพยายามแบบซิกแซกนะก็คือแบบอ้อมป่าอ้อมทีละนิดแล้วก็ไปเจอด้านหลังมันเสร็จแล้วก็ผมก็วิ่งถอยกลับเลยเนี่ยก็คือมาทางนี้แหละ โอ้โหไม่ธรรมดาไว้หมอนี่เลี้ยงผีก็คือ โหนั่นก็คือ ตัวแม่ ตัวแบบผมบอกเลยตัวใหญ่จัดเลยนะ ไม่ใช่คนทั่วไปแน่นอนใหญ่กว่าคนน่ะ ชื่ออะไรชื่อไอ้โทนเหรอโทน ชื่อก็ใหญ่ละชื่อโทนนะ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนทำอะไรไม่ได้หรอกคลิปนี้ก็คือต้องหนีอย่างเดียวนะเพราะว่าผมเจอตัวแล้วคือผมกลัวเลยอะไม่ไหวจริงตัวแบบเบ้อเลย งั้นก็น่าจะเจอคลิปหน้าเลยครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับบ๊ายบายครับ